กำแพงกำลังจะแตก ต้องการให้ข้าไปกระทืบพวกเขาไหม
เจ้าไม่สามารถรับมือกับคนมากมายตามลำพังได้ สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้คือซื้อเวลา และรอกระทั่งหยางเฉินทะลวงสำเร็จ
ผู้อาวุโส ข้าต้องทำอะไร
เจ้าปล่อยพลังทางจิตวิญญาณเข้าไปในตุ๊กตา แล้วรักษากำแพงไว้ สามารถถ่วงเวลาไว้ได้สักพัก เจ้าคนเดียวเท่านั้นในหมู่พวกเราสามคน ที่มีพลังทางจิตวิญญาณ รบกวนเจ้าแล้วแม่นางชู
ผู้อาวุโสสุภาพไปแล้ว มันเป็นหน้าที่ของข้า
ไม่นะ พวกเขากำลังซ่อมกำแพง เจียงหนาน ใส่แรงเข้าไปอีก ได้
ว้าย พี่ชู ท่านไม่เป็นไรนะ ข้าไม่เป็นไร
ผู้หญิงเวน เจียงหนาน ลุยต่อ ข้าจะดูว่าผู้หญิงคนนี้จะทนได้นานแค่ไหน
ว้าย พี่ชู ทำไมเราไม่พักสักหน่อย เราค่อยเริ่มต่อล่ะ ท่านบาดเจ็บอยู่นะ ขอบคุณ ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลา เราต้องแข่งกับเวลาเพื่อซื้อเวลาให้หยางเฉิน พี่ชู หยางเฉิน ถ้าพี่ชูเป็นอะไรไป ข้าตีเจ้าแน่
ผู้หญิงคนนี้อยากตาย ในเมื่อเจ้าต้องการตายเพื่อหยางเฉิน ข้าก็จะส่งเคราะห์ให้ เจียงหนาน ฆ่านางเลย ข้าจะพาเจ้าไปเลี้ยงอาหารดีๆ ถ้าทำสำเร็จ อาหารดีๆ ตายเพื่อข้าซะ
พี่ชู หนีไป
แม่นางชู กลับมาก่อน เจ้ารับการโจมตีนี้ไม่ได้
ข้าถอยไม่ได้ เพราะว่าหยางเฉินอยู่หลังข้า พี่ชู หยางเฉิน ขอโทษนะ ข้าคุ้มกันเจ้าได้เท่านี้
ขอบคุณแม่นางชู
หยางเฉิน ไม่จำเป็นต้องขอบคุณ ในเมื่อข้าอาสาที่จะทำเอง
ผู้อาวุโสกู่ เสี่ยวเยี่ย เจ้าทั้งสองดูแลแม่นางชูด้วย ที่เหลือข้าจัดการเอง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ